อยากได้ไหนคะอยากได้ไหนคะ อ่ะเดี๋ยวใหม่
อ๋ออยากได้อันนี้เหรอครับ
มีความน่ารักของแฝดบ้านคุณพ่อแดนกับคุณแม่แพตตี้มาฝากนะคะหลังจากไม่ได้มาอัปเดตไปสักระยะ เนื่องจากว่าคุณพ่อแดนกับคุณแม่แพตตี้แอบไปสวีทกันอยู่ต่างประเทศนะคะ
อ๋ออยากได้อันนี้เหรอครับ
กลับมาถึงนะคะก็อัปเดตความน่ารักของพี่ลิก้ากับน้องโรร่าให้พี่ๆได้รับชมพอหายคิดถึงกันนะคะ แค่เสียงหัวเราะของพี่ลิก้าก็ทำ FC ใจละลายไปหมดแล้ว คืนนี้ทุกคนฝันดีกับเสียงพี่ลิก้านะคะ โดยปกติแล้วจะได้ยินแต่เสียงหัวเราะของน้องสาวสุดสวยออโรราครั้งนี้เป็นเสียงหัวเราะอันสดใสของพี่ลิก้านะคะ น่ารักสุดๆ
อยากได้ไหนคะอยากได้ไหนคะ อ่ะเดี๋ยวใหม่
อ๋ออยากได้อันนี้เหรอครับ อันนี้เหรอครับอยากได้อันนี้เหรอครับ อันไหนอีกครับ อันนี้ด้วยอ๋ออยากกวาดบ้าน อันนี้เหรอครับอยากได้อันนี้เหรอครับ อันไหนอีกครับ อันนี้ด้วยอ๋ออยากกวาดบ้าน
อยากได้ไหนคะอยากได้ไหนคะ อ่ะเดี๋ยวใหม่
อ๋ออยากได้อันนี้เหรอครับ อันไหนอีกครับ อันนี้ด้วยอ๋อ